เมื่อบอกว่าฉันโง่ขนาดนี้ฉันจะไปสอบเข้ามหาลัยติดกับเขาไหมวะ ไม่เราเก่งเราเก่งแล้วอย่างน้อยเราก็มีความพยายามที่จะอ่านหนังสือ เราเก่งแล้ว นี่คือก้าวแรกของชีวิต คือเราต้องเริ่มจากศูนย์ก่อน เราต้องเริ่มจากศูนย์ไปร้อยไม่ใช่ร้อยไปศูนย์เราต้องจากศูนย์
The locks are all different. It happened on a whim.
แล้ว
And now I'm wondering if I can now begin the life I've been missing. You lost your head. I can't believe another word you've said. Let's just promise that leave this dead. I can't lie, but I can't help you see. I can't afford your rent, it's too heavy. The room inside my head is too costly. You take
Welcome to my study vlog นะคะ วันนี้เราจะมาทำ vlog ที่แบบเป็น Diary ของตัวเองนั่นแหละว่าแบบเอออ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นม หก แล้วเดี๋ยวต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัย คนถ้าทุกคนดูตอนเราเขียนหนังสือแล้วทุกคนงงว่าเอ๊ะทำไมข้อนี้ทำไม่ได้หรืออะไรยังไงก็อย่าว่ากันนะ แต่เราอะมี plan แล้ว เกลมี plan แล้วว่าเกลจะอ่านอะไรบ้าง plan อยู่ไหน ขอหา plan ก่อนแป๊บนึงนะคะ อันเนี้ยเป็นตารางที่เขียนไว้ เพราะตอนเนี้ยเป็นเดือนเมษา แล้วเราอ่ะจะเริ่มสอบ ที แกต ที แพท ช่วงเดือนธันวา ก็เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดเดือนกับการเตรียมตัวอ่านหนังสือนะคะ แต่จริงๆอ่ะ เกลอยากเข้ารอบ port แต่ก็คือจะทำทั้ง port แล้วก็จะอ่านทั้งหนังสือเผื่อไว้ด้วย แล้วก็รอบ port อะมันต้องใช้เกรดใช่ไหมเกรดห้าเทอม แล้วมันยังเหลืออีกเทอมนึง ก็เลยจะแบบอ่านหนังสือ เพื่อจะได้เพิ่มเกรดให้ตัวเองแต่อยากเข้ารอบ port ก็แค่ขอภาวนาให้ตัวเองฉลาดขึ้น แต่ก่อนจะฉลาดคงต้องอ่านหนังสือก่อนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว นี่คือไข่พระอาทิตย์เป็นไข่ที่เราชอบทำกินมากๆ เพราะว่ามัน เราจะมาคั่น เราต้องตัดใจนะคะ เพราะเราต้องไปอ่านหนังสือต่อแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ก็จะไปนอนไปเล่นไปทำอย่างอื่นแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนนอนดึกไม่ได้ นอนได้ดึกมากสุดก็ประมาณไม่เกินเที่ยงคืน ถ้าเกิดเลยเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยจะไม่นอน เราไม่นอนไม่พอก็คือร่างกายบางทีก็จะพังจะป่วย หน้าก็แบบจะโทรมแบบเห็นได้ชัดเลยจะหน้าดำเลยทั้งวันอะ ถ้าวันไหนที่นอนดึกก็เลยต้องพยายามนอนเวลาประมาณนี้ก็คือห้าทุ่ม ห้าทุ่มครึ่ง ถ้าทำได้ แต่ก็ทำได้แทบตลอด เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือนิยายกันต่อนะคะ เพราะว่าไม่มี Netflix อ่า นี่คือชั้นหนังสือของเรานะคะ ก็จะเป็นหนังสือ หนังสือพวกนี้คือหนังสือที่ยังไม่ได้อ่าน แต่ตอนนี้อ่านเล่มนี้อยู่ ชื่อเรื่องว่า Kiss Mark เรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้มีปกด้วยปกนางน่ารักมาก นี่ น่ารัก ชอบชอบ อันนี้ได้มาราคาไม่แพงเลย เพราะซื้อมาตอนงานสัปดาห์หนังสือ แล้วสนุก เนี่ยเรื่องนี้สนุกมากทุกคน ถ้าใครหาซื้อได้ไปซื้อได้เลยนะคะ นี่ สนุกแบบสนุกจริงๆเรื่องนี้ชอบมากๆแล้วคือแบบพระเอกเป็นนักฟุตบอลคือดีอ่ะชอบชอบไปหาซื้ออ่านกันได้ Kiss of นักบอลสุดหล่อขออันซันโว ขอซาโวซาซาโวหัวใจยายจอมซน อันนี้ดีอันนี้ดี ตำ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 
With you, with you, with you. It just kinda happened. Don't really know when. Just know that it's you, with you, with you, with you.
คลิป vlog ของเราก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะในวันนี้ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเท่านี้ คลิปนี้เราก็อาจจะแบบพูดติดๆขัดๆบ้างพูดไม่เก่งบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดี คนก็ไม่ได้พูดหน้ากล้องนานอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวจะไปนอนแล้ว Good night นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ มีอะไรแนะนำก็แนะนำ กันได้เลย บ๊ายบาย
I hate the